ผมกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Mu Ascension เกมมือถือแนว MMO โคตรคลาสสิกจาก Mu ออนไลน์นั่นเองครับส่วนวิธีการเล่นก็จะปรับให้มันสะดวกสบายกับการเล่นในมือถือมากขึ้นนะครับ แต่ว่ายังคงองค์ประกอบอะไรหลาย ๆ อย่างของเกม Mu เวอร์ชันคลาสสิกเอาไว้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่การเก็บเลเวลกราฟิกต่าง ๆ อะไรแบบนี้เป็นต้น พูดถึงเกม Mu กันนิดนึงก่อนรีวิวกันละกันนะครับ คือผมเนี่ยก็รู้จักเกม Mu มาตั้งแต่สมัยเปิดประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วได้มั้งนะครับ แต่ว่าไม่ได้เล่นนะครับ เห็นเด็กๆที่ร้านเกมเขาเล่นกัน ซึ่งค่อนข้างเป็นที่นิยมเลยครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับผม แต่ถึงผมจะไม่ได้เล่นแต่ผมก็พอรู้นะครับว่า Mu ในสมัยนั้นเนี่ยกราฟิกค่อนข้างดูดีเลยครับ โดยเฉพาะเกาะมังกรของนักดาบอ่ะ อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่าติดตามากเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นเกม Mu ก็เป็นว่าใครที่สนใจนะครับ คิดถึงความคลาสสิกของเกม Mu ก็มาลองโหลดกันเล่นได้นะครับ กับเกม Mu Ascension นะฮะ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับอาชีพในปัจจุบันนะครับก็จะมีนักดาบเนาะแล้วก็มีนักเวทนะครับมีนักธนู แล้วก็จะมีนักดาบเวทมนต์นะครับกดสร้างปุ๊บก็สร้างเลยนะครับไม่มีการแต่งหน้าทำผมใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับเมื่อสร้างตัวละครแล้วก็จะมาอยู่ในโรงเตี๊ยมของผู้กล้าจำได้ไหมครับ เป็นไงกราฟิกโคตรคลาสสิกเลยครับ แต่ว่าในเวอร์ชันเนี้ยเล่นง่ายมากเลยครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนของหน้าจอก็ได้ มีระบบ quest ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ แต่ปั๊บเดี๋ยวตัวละครก็จะเดินไปให้คุยให้นะครับรวมไปถึงการต่อสู้อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเหมาะกับโทรศัพท์มือถือครับที่เราไม่จำเป็นต้องไปเล่นอะไรให้มันจริงจังมากมายนักนะครับแล้วผมคิดว่าคนที่เล่นเกมนี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะอายุไม่น้อยกันแล้วใช่ไหมล่ะเออเราไม่มีเวลาว่างเล่นเกมทั้งวันแล้วไงมีบอทมีอะไรให้พวกนี้ก็ประหยัดเวลาได้เยอะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ทีนี้พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมี quest ให้เรามาหา monster ระดับโกใช่ไหมครับอ่าแล้วเรามาหามันได้ยังไงบ้างใช่ไหมจริงๆคลิกที่ quest ไปเลยก็ได้นะมันก็พามาได้แหละ หรือไม่ก็ดูที่ด้านขวาบนมันจะมีเมนูซ่อนอยู่เห็นไหมครับคลิกที่ท้ารบบอสได้เลยนะครับเขาจะมีบอกนะฮะว่าเอ้ยมันมี monster สีทองอยู่ตรงไหนบ้าง และมันอยู่กี่ตัวนะครับพยายามดูหลาย ๆ ตัวไว้ เราจะได้ warp มาทีเดียวแล้วก็เดินหาเอาโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อเรากดรับ quest เสร็จปั๊บเนี่ยตัวละครจะเดินไปหาบอสให้เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่เดินให้ดูด้านขวานะที่มันมีลูกศรด้านใต้ของแผนที่นะครับเนี่ยจะมีบอกอยู่เห็นไหมครับกดคำว่าไปแล้วเราจะเดินไปได้เลยครับแล้วถ้าเกิดเราจัดการตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปดูตัวต่อไปก็คือกดคำว่าไปได้เลย จะได้ไม่ต้องรอเวลาไงคือบางตัวเนี่ยตายแล้วมันต้องรอเวลาอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ เล่นมาสักพักหนึ่งครับมันจะมี status เด้งขึ้นมาแบบนี้ด้านล่างเลยนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลย คือกดคำว่าแนะนำให้เพิ่มเติมแค่นี้เลยก็ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่อยากจะซีเรียสมากครับคือเกมเนี่ยเราจะต้องอัปเกรด status เพื่อให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ที่เราสวมใส่ เวลาที่เราคลิกที่ item อะครับเขาจะมีบอกเลยเห็นไหมครับว่าโอเค อันนี้เป็นอาวุธระดับอะไรดาบมือเดียวนะครับอาชีพที่ใส่ได้คือนักดาบกับนักดาบเวทมนต์พลังที่ต้องการคือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ความคล่องแคล่วที่ต้องการคือ ห้าสิบสอง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในช่วงต้นนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องซีเรียสกับการอัพ status เลยนะครับกดแนะนำนั่นแหละจบครับผมเกมเขาคำนวณมาให้ดีอยู่แล้ว และถ้าเกิดในกรณีที่เรามีดาบหรือว่าอุปกรณ์ที่ดีกว่ามาแต่ยังใส่ไม่ได้ status ไม่ถึงอ่ะทำไงจริงๆไม่ต้องทำอะไรครับเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเธอเกิดว่า status เราพอเราค่อยมาใส่ก็ได้ครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยนะว่าเฮ้ยดาบเดิมเนี่ยเคยตีบวกไปเยอะแล้วนู่นนั่นนี่มันจะเป็นอะไรไหมคำตอบคือไม่เป็นไรครับมันมีระบบโอนค่าตีบวกคือเวลาท่านผู้ชมได้อุปกรณ์ใหม่มาเนี่ยเขาจะเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดมีการตีบวกไว้แล้วเขาก็บอกว่าให้โอนเลยอะไรแบบนี้ครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสะดวกสบายเลยครับเพราะนั้นของที่เรามีเนี่ยตีบวกไปเลยก็ได้นะฮะเวลาได้ของใหม่มามันก็โอนได้เลยง่ายๆแบบนี้แหละ ส่วนการตีบวกเกมนี้ก็ไปเปิดเมนูด้านขวาได้เลยจะมีคำสั่งสร้างอยู่นั่นเองนะครับผมก็เลือกได้เลยจะตีบวกอะไรแล้วเกมมิวเนี่ยเราตีบวกเจ็ดเนี่ยมันจะมีแสงออร่าฟุงฟิงด้วยใช่ไหมครับอ่าอาจจะตีอะไรไปก่อนก็ได้บวกเจ็ดอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดมาเล่นช่วงแรกเกมเขาจะบังคับให้เราตีรองเท้าถึงบวกห้านะครับก็ถ้าเกิดมีคงมีของเนี่ยอัพขึ้นบวกเจ็ดไปก่อนเลยก็ได้นะครับมันจะได้มีแสงฟุงฟิงเนาะนี่ดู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 ขายนะเริ่มมีออร่าแล้วครับถ้าอยากออร่าฟุงฟิงกว่านี้ก็ต้องอัปเกรดไปมากกว่านี้นั่นเองนะครับส่วนเครื่องประดับก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่ามันจะใช้หินคนละประเภทกันนะครับและถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดจนถึงเลเวลตามที่กำหนดสามารถมาปลดใช้งานความสามารถเพิ่มเติมได้ด้วยแต่ว่าอันเนี้ยวัตถุดิบผมยังไม่มีถ้าอยากจะหาวัตถุดิบอะไรกดตัวบวกได้เลยเกมเนี้ยเขาจะมีบอกเนาะว่า drop มาจากที่ไหนบ้างอะไรยังไงนู่นนั่นนี่ เล่นไปเล่นมามีปัญหาอย่างหนึ่งครับกระเป๋าเต็มเอ้าทำไงดีจริงๆตัวเกมจะแจ้งเตือนนะครับกระเป๋าเต็มแล้วให้ไปใช้คำสั่งเรียกคืนนั่นเองครับเขาก็จะเอาพวกทรัพยากรเหล่านี้นี่แหละครับไปย่อยแล้วเราก็จะได้รับทั้งเงินแล้วก็แต้มมิวมาครับซึ่งเดี๋ยวแต้มเนี้ยเอาไว้ใช้ซื้อของได้ด้วยนะครับทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้รับไอเทมดีๆมาเนี่ยถ้าเกิดไม่อยากย่อยทิ้งเราเอาไปขายในตลาดกลางได้ด้วยนะครับมันจะมีคำสั่งเพิ่มเติมอยู่แล้วก็วางขายได้เลยครับคือเกมนี้เราสามารถวางขายของได้เลยนะครับผม แล้วยาล่ะหมดทำยังไงดีอ้าวถ้ายาหมดเนี่ยเราจะเป็นต้องกลับไปที่เมืองซื้อเอานะครับเราคลิกที่ยาก็ได้นะให้ท่านผู้ชมดูด้านล่างครับมันจะมีคำสั่งร้านค้านะครับกดได้เลยครับแล้วก็กดส่งครับเขาจะวาร์ปไปซื้อยากับ เอ็น พี ซี ให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้งานบัตร วี ไอ พี ครับหรือว่าบัตรสิทธิพิเศษสามารถซื้อพกพาจากที่นี่ได้เลยนะครับสะดวกสบายเอามากๆหลายคนอาจสงสัยว่าเล่นมาสักพักแล้วทำไมมันมีแค่สอง skill เท่านั้นเองเหรอก็ใช่ครับท่านผู้ชมต้องเล่นไปจนกว่าเขาจะมี quest ให้เราเรียน skill นี่ไงประมาณเลเวลเจ็ดสิบนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเรียนแสงแห่งชีวิตครับก็แตะเข้าไปได้เลยนี่เห็นไหมครับและก็ต้องใช้แต้มมิวที่เราได้จากการย่อยไอเทมต่างๆเมื่อสักครู่นี้ด้วย เพียงเท่านี้เราก็จะมี skill ใหม่ให้ใช้งานแล้วนั่นเองนะจ๊ะ ทีนี้พอเล่นมาถึงราวๆเลเวลสามสิบเก้านะครับจะติดเพดานเลเวลครับเขาจะให้เราเนี่ยไปทำการลง dungeon หรือว่าปราการโลหิตนั่นเองครับแต่ที่ quest เลยก็ได้ครับเดี๋ยวเขาจะเดินพามาหาคนนี้นะครับผมก็กดลงสู่ dungeon ได้เลยฮะใน dungeon นี้นะครับท่านผู้ชมต้องมารับ quest ก่อนนะที่คนนี้นะกดตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็คุยกับเขาให้เรียบร้อยครับเขาก็จะบอกว่าให้เราไปหาของของเขามาใช่ไหมโอเคอ่ะและก็รอเวลาแป๊บหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดไม่อยากรอเนี่ยดูด้านซ้ายบนมันสามารถเปิด dungeon ได้เลยนะครับแล้วก็จะมี monster ออกมา นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราจัดการ monster ทั้งหมดร้อยตัวครับคือยิ่งเราเดินเข้าไปลึกๆอ่ะ monster ก็จะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องรีบไปก็ได้ครับคือเราฆ่า monster ให้ครบหนึ่งร้อยตัวก่อนเดี๋ยวเราจะได้เดินไปด้านในอยู่แล้ว ทีนี้พอจัดการ monster ครบร้อยตัวแล้วนะครับพยายามเดินเข้าไปด้านในให้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเดินไปไม่ได้แสดงว่าเราโดน monster block ทางอยู่นะครับไม่เป็นไรเราเปิด auto ไว้ก็ได้เนาะถ้าเกิดว่ามันเดินไปไม่ได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวตัวละครเราจะทำการต่อสู้เองครับแต่ถ้าเกิดเดินไปได้เขาก็จะเลาะ monster ไปแบบนี้นะครับพยายามเดินไปถึงอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นะครับโอเคเมื่อเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ให้ทำลายประตูเมืองได้เลยครับทีนี้พอทำลายประตูได้แล้วเขาจะให้เราเข้ามาจัดการ monster ด้านในสิบตัวนะครับเมื่อจัดการ monster ครบสิบตัวแล้วก็เดินเข้ามาด้านในสุดจะเจอโลงศพคริสตัลนะครับให้ทำลายเจ้านี่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะ drop item ออกมานะครับนี่ไงเห็นไหมอ่าก็เป็นดาบทูตสวรรค์นะครับอย่าลืมกดเก็บด้วยเราจะรู้ได้ไงว่าเก็บแล้วเห็นด้านหลังแล้วใช่ไหมครับนั่นแหละเราก็เอา item อันเนี้ยเดินกลับไปให้กับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ทางเข้านั่นเองนะครับแต่ว่าเวลามันยังเหลือไงเราอาจจะแวะฟาร์ม monster ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าได้รับ อี เอ็กซ์ พี ได้รับ item นู่นนั่นนี่ด้วยอ่ะเนาะ เมื่อเล่นมาถึงเลเวลหกสิบครับก็จะเจออีกเพดานเลเวลหนึ่งนะครับคราวนี้เขาบอกว่าให้เก็บยันเลเวลร้อยเลยครับเราคลิกที่ quest เลยก็ได้นะครับเขาจะเปิดมาเลยว่ามีกิจกรรมอะไรให้เราไปทำบ้างไอ้ที่เราไปทำกันมาเมื่อกี้ที่เลเวลสามสิบกว่าๆนั่นคือปราการโลหิตนั่นเองครับก็สามารถทำซ้ำได้นะอ่ะก็ลองคลิกที่ปราการโลหิตดูครับเขาก็จะ warp ไปเลยครับเห็นไหมที่เดิมเลยจำได้ใช่ไหมครับแต่ว่าคราวนี้เราดันไม่มีกุญแจเว้ยเราจะต้องไปทำการ craft กุญแจก่อนกดตัวบวกก็ได้เขาก็จะมีบอกว่าเออโอเคกุญแจเนี่ยหาได้จากการซื้อเลยนะหรือว่าจะไปรวบรวมมาก่อนอ่ะลองไปรวมดูก่อนกันแล้วกันในเนี้ยเขาก็จะมีบอกเลยว่าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถ craft มันขึ้นมาได้ยังไงบ้างแตะดูรายการได้เลยนะครับเขาจะมีบอกว่า drop จาก monster นู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็อันนี้ drop จากบอสเอยอะไรเอยซื้อเห็นไหมครับคือมันจะบอกที่มาที่ไปของ item ทุกชิ้นอยู่แล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นกันบ้างดีกว่าเนาะมาดูอันนี้เลยครับ Devil Square อันนี้จะเป็น dungeon ที่เอาไว้ลงฟาร์มทรัพยากรนั่นเองครับแต่เขาจะมาเป็นรอบๆตามช่วงเวลาครับเริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งยันห้าทุ่มนะครับอันนี้เขาบอกอยู่ว่าอีกสิบสามนาทีก็รอก่อนนะครับก็ใช้เวลาไม่นานได้ อี เอ็กซ์ พี ได้พวกเพชรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ต้องใช้ตัวอีกแล้วครับท่านหลักสูตรเดียวกันเลยครับกดตัวบวกเขาจะมีบอกเลยว่าได้มาจากที่ไหนบ้างนะครับงั้นเดี๋ยวผมไป craft ก่อนกันแล้วกันของที่ใช้ craft ก็อย่างที่เห็นเลยครับ drop มาจาก monster เอยจากบอสเอยเหมือนเดิมครับเพราะนั้นก็ขยันฟาร์มกันละกันครับเดี๋ยวเราก็จะได้ของพวกนี้มาเองงั้นก็รวมไว้เลยกันละกันครับ สำหรับใน dungeon Devil Square นั้น monster เยอะมากครับก็อย่างที่เขาบอกเลยครับว่าเหมาะแก่การเก็บเลเวลจริงๆครับปกติผมไปเวลข้างนอกเนี่ยฆ่ามอนตัวหนึ่งได้ประมาณ เจ็ดพัน เข้ามาในนี้คือ หมื่นเก้าพัน นะครับแล้วดูจำนวน monster โคตรเยอะเพราะฉะนั้นก่อนเข้ามาเนี่ยเตรียมยาให้เยอะๆเอาให้พร้อมๆค่อยเข้ามาทีเดียวนะครับมอนเยอะจริงๆ พอหมดเวลาเขาก็สรุปว่าเราชนะ monster ไปกี่ตัวได้รับ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนนั้นต่อมาภารกิจผู้กล้านั่นเองครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นการให้เราไปฆ่า monster ตามที่เขากำหนดว่าจะเป็นบอสหรือว่าเป็นพวก monster สีทองใช่ไหมครับอ่าวันหนึ่งจะรับได้สี่ quest นะครับ ก็ดู อี เอ็กซ์ พี ให้ดีดู item ให้ดีกันละกันว่าถ้าผู้ชมอยากได้อันไหนก็รับ quest นั้นนะครับส่วน monster สีทองอันนี้คือเราเจอตั้งแต่แรกๆกันแล้วใช่ไหมครับอ่านั่นแหละอันนี้เขาก็ย้ำเตือนให้เราอีกทีว่าไม่รู้จะทำอะไรก็มาฟาร์มที่ monster สีทองหรือว่าบอสต่างๆได้นั่นเองนะครับและอันสุดท้าย on hook ต่อสู้ monster พูดง่ายๆก็คือไปหาจุดที่เราจะปล่อย bot นั่นเองนะครับผมและสามารถ เอ เอฟ เค ก็คือปิดเกมไปได้เลยครับ เดี๋ยวเข้ามาใหม่เกมมันจะวิเคราะห์ให้ว่าเราได้รับ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไปลุยต่อไม่ไหวแล้วนะครับ แนะนำว่าให้ลองดูด้านซ้ายบนนะว่าเขามีอะไรให้เราเนี่ยไปทำบ้างนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับเขาบอกว่าให้สวมชุดราชามังกรสองชิ้น พูดง่ายๆคือให้ไปล่าบอสกับตี monster สีทองเนี่ยแหละครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะ drop item มานั่นเองครับ หรือจะไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นอื่นมาก็ได้เช่นเดียวกันนะ เมื่อเข้าร่วมกิจกรรมครบเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมไปดูที่เมนูด้านบนนะครับ มันจะมีคำสั่งเป้าหมายวันอยู่นะครับ ก็คือภารกิจประจำวันที่เราไปทำกันมาเมื่อกี้นั่นแหละครับ เราสามารถมารับรางวัลเพิ่มเติมได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ส่วนการเล่นกับเพื่อนแน่นอนว่ามันต้องทำได้อยู่แล้วในเกม เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ ดูด้านซ้ายเลยกันนะครับ มีคำสั่งจัดทีมเห็นไหมอ่านั่นแหละสร้างทีมแล้วก็ไป add เพื่อนอะไรกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือเราไปเปิดเมนูขึ้นมาก็ได้ด้านขวา มันจะมีทั้งระบบเพื่อนและพันธมิตรอยู่ด้านขวาตรงนี้เลยเห็นไหมครับสำหรับพันธมิตรนะครับเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องของการตีบวกด้วยนะ ก็คือทำให้เราได้รับ status มากขึ้นด้วย แต่ก็ต้องไปเข้าร่วมกิจกรรมกิลด์กันมาก่อน ดูด้านขวามันมีคำสั่งภารกิจ อันนี้คือเป็น quest guild นั่นแหละอ่ะก็ไปช่วยๆกันทำได้เลยนะฮะ และมีกิจกรรมที่มันมาตามช่วงเวลาด้วย แต่นี้ต้องเลเวลสูงหน่อยครับ อย่างเช่น ป้อมวิญญาณหมาศึกโจมตีเมืองบอสพันธมิตรอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนเสริมอีกอย่างหนึ่งที่อยากนำเสนอก็คือเรื่องของการ craft ของนั่นเองครับ โดยเฉพาะปีกนะครับ คือมิวเนี่ยบอกเลยว่าปีกค่อนข้างสวยงามอลังการเอามากๆครับ แล้วถ้าเกิดอยาก craft ทำยังไงอ่ะกดที่แผนที่ได้เลยนะครับ มันจะมีเมนูนี่ครับ craft เอ็น พี ซี อยู่ด้านซ้ายล่าง เขาจะพาวาร์ปขึ้นมาเลยครับ แล้วก็จะมีให้เรา craft นู่นนั่นนี่เยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นตั๋วใช่ไหมที่เมื่อกี้พามาดูใช่ไหมครับ นั่นแหละก็ craft ที่นี่เหมือนกันครับ แล้วก็จะมีการสังเคราะห์ skill อ่าอยากได้ skill เพิ่มเติมก็มาทำการสังเคราะห์ได้ที่นี่นะฮะ แล้วก็ปีกนี่ไงเป็นไง เออ แล้วปีกก็คือมี สาม แบบในปัจจุบันนะครับ อันนี้เป็นปีกเอลเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นปีกปีศาจนะครับ และอันนี้ก็คือจะเป็นปีกเทวทูต ส่วน item ก็เหมือนเดิมหลักสูตรเดิมเลย ถ้าไม่รู้ว่าอะไรหาจากไหนแตะเข้าไปได้เลย จะเห็นว่าซื้อได้นะครับ ซื้อได้ drop จากบอสด้วยนะครับผม และนี้ล่ะ โอ้ เหมือนกันเลยนะฮะ drop จากบอสถ้าเป็นส่วนใหญ่เลยนะฮะ อันนี้ล่ะ โอ้โห อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ หาได้ง่ายมาก เพราะว่า drop แบบทั่วไปเลยครับผม ไอ้ monster สีทองมันก็ drop นะครับ บอสมันก็ drop ซื้อคงซื้อของอะไรได้หมดครับ เป็นไงครับ พอครับเสร็จเรียบร้อยแล้วโคตรดีเลยครับผม เป็นไง เออ สวยงามมากๆครับ เผื่อใครไม่รู้หรือไม่เคยเล่นมิวนะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเมืองอ่ะ มันจะเดินนะครับ มันจะไม่ได้บินนะ ไม่ต้องตกใจนะว่าเฮ้ยทำไมครับปีกมาไม่บินวะ คือมันจะบินแค่ในสถานที่ด้านนอกเมืองหรือว่าการต่อสู้เท่านั้นนั่นเองครับ ไหนลองตี monster หน้าเมืองดูสิ เป็นไง ดูเท่กว่าเดิมเยอะแบบเยอะมาก เอาละเรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของการตั้งค่านั่นเองนะครับผมก็เปิดเมนูขึ้นมาแล้วก็อยู่ด้านขวาล่างที่เป็นคำสั่งติดตั้งนั่นเองนะครับเอาที่สำคัญสำคัญก็แล้วกันนะครับก็มีการเลือกตัวละครเผื่อไม่ชอบตัวนี้ย้ายไปเล่นตัวอื่นอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการตั้งค่า เอ ไอ นะครับก็กำหนดได้ด้วยว่าระยะการบอทเราจะกว้างไกลเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะใช้ยาเท่าไหร่อันนี้คือ เอช พี เนาะอันนี้คือ Mana เอส พี นั่นเองนะครับก็เลือกได้เลยนะครับผมว่าจะเอาอะไรเท่าไหร่ส่วนด้านล่างนี่คือเลือก skill ที่จะปล่อยบอทอัตโนมัติโดยปกติแล้วตัวเกมมันฉลาดอยู่แล้วถ้าโจมตีเป้าหมายเดียวจะใช้ท่าหนึ่งถ้าโดนลุมเขาจะใช้อีกท่าหนึ่งให้อัตโนมัติเลยอันนี้จากเท่าที่สังเกตนะบอททำได้ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับแล้วมีการตั้งค่าเก็บด้วยจะเก็บอะไรไม่เก็บอะไรนู่นนั่นนี่นะฮะแล้วก็มีการแสดงผลอ่าเผื่อแบบรำคาญคนอื่นอาจจะไปซ่อนนู่นนั่นนี่รวมไปถึงจำนวนผู้เล่นด้วยนะครับคือแบบบางทีอยากประหยัดแบตเตอรี่ไงให้มันแสดงคนน้อยๆหน่อยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายรหัสแรกหรือ item code นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าผมมีเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ละกันนะครับส่วนใครมีก็แวะเวียนมาบอกกันหน่อยเนาะงั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันละกันครับไว้เจอกันใหม่ถ้ามีโอกาสกับ Mu Ascension ครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ